รับมือกับคนนิสัยแย่อย่างชาญฉลาด ในชีวิตประจำวันเราต้องเจอกับคนหลากหลายประเภทบางคนเป็นมิตรและช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่บางคนก็นิสัยแย่ทำให้เรารู้สึกเครียดหงุดหงิดหรือหมดพลัง หากหลีกเลี่ยงไม่ได้เราจำเป็นต้องรู้วิธีรับมืออย่างฉลาด เพื่อไม่ให้พฤติกรรมของพวกเขามากระทบกับความสุขและสุขภาพจิตของเรา วันนี้เราจะมาเรียนรู้แนวทาง จัดการกับคนนิสัยแย่แบบมีสติ และมีชั้นเชิงมีเก้าประเด็นมาเล่าให้ฟังเริ่มที่ข้อหนึ่งทำความเข้าใจต้นเหตุของนิสัยแย่ก่อนที่เราจะรับมือกับใครสักคนสิ่งแรกที่ควรทำคือพยายามเข้าใจว่าทำไม เขาถึงมีนิสัยแบบนั้นคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีมักมีเหตุผลเบื้องหลังเช่น เขาอาจจะเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย เขาอาจจะมีปมทางอารมณ์ หรือประสบการณ์เลวร้ายในอดีต หรือเขาอาจจะขาดทักษะการควบคุมอารมณ์ หรือเขารู้สึกไม่มั่นคงในตัวเอง และพยายามควบคุมผู้อื่น เมื่อเราเข้าใจว่าพวกเขาอาจมีปัญหาภายในใจก็จะช่วยให้เรารับมือได้อย่างมีสติ และไม่ใส่อารมณ์มากเกินไป ข้อ สอง แยกตัวตนของเขาออกจากพฤติกรรมของเขา คนเรามีพฤติกรรมแย่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นคนแย่ไปทั้งหมด การแยกแยะสิ่งนี้ช่วยให้เรามองพวกเขาอย่างเป็นกลาง และไม่ถูกดึงเข้าไปในพฤติกรรมด้านลบของพวกเขา เช่นถ้ามีคนพูดจาแดกดันใส่เราแทนที่จะคิดว่าเขาเกลียดเรา ให้มองว่าเขาอาจกำลังมีปัญหาของตัวเอง และแสดงออกมาแบบนี้ ถ้ามีคนชอบพูดจาหยาบคาย ให้คิดเอาว่าเขาอาจไม่รู้จักการสื่อสารที่ดี การคิดแบบนี้ช่วยให้เราไม่เก็บอารมณ์ด้านลบมาสะสมในใจ ข้อ สาม ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน Set boundary การตั้งขอบเขตคือการกำหนดว่าเราจะให้พวกเขามีอิทธิพลต่อเรามากแค่ไหน เช่นถ้ามีคนชอบพูดจาลบๆใส่ เราสามารถบอกว่าฉันอยากคุยเรื่องที่สร้างสรรค์มากกว่านะ ถ้ามีคนชอบขอความช่วยเหลือตลอดโดยไม่เห็นค่าของเราอาจบอกว่าฉันช่วยได้เท่านี้นะ ถ้าเกินกว่านี้คงไม่ไหว เมื่อเรากำหนดขอบเขตชัดเจนคนที่นิสัยแย่อาจลดพฤติกรรมที่ส่งผลกระทบต่อเรา เพราะเขารู้ว่าเราจะไม่ยอมให้ตัวเองถูกเอาเปรียบ ข้อสี่อย่าตอบโต้ด้วยอารมณ์คนนิสัยแย่มักพยายามกระตุ้นให้เราตอบสนองทางอารมณ์ เช่น พูดยั่วยุทำให้เราหงุดหงิด ไม่เล่นตามเกมของเขา ถ้าเขาพูดจาหาเรื่องให้เรานิ่งเฉยหรือพูดกลับอย่างใจเย็น ถ้าเขาพยายามทำให้เรารู้สึกแย่ให้บอกตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องรับพลังลบของเขามาเป็นของฉัน คนที่นิสัยแย่จะเบื่อ และลดพฤติกรรมเหล่านี้ไปเองเมื่อรู้ว่าเราไม่ตอบโต้ ข้อ ห้า ใช้เทคนิค Grey Rock หินสีเทา คือการทำตัวให้ไม่น่าสนใจเวลาต้องอยู่กับคนที่ชอบก่อดราม่าวิธีใช้คือ ตอบกลับแบบสั้นๆ และเรียบง่าย เช่นอืม โอเค เข้าใจละ เมื่อเขาไม่ได้รับปฏิกิริยาที่ต้องการจากเรา เขาจะเริ่มเบื่อและลดการพยายามสร้างปัญหาให้เรา ข้อ หก เลือกว่าควรเผชิญหน้าหรือปล่อยผ่านบางสถานการณ์เราอาจต้องเผชิญหน้าเพื่อปกป้องตัวเอง แต่บางครั้งก็ควรปล่อยผ่าน เช่น ถ้าเจอคนพูดจาไม่ดีครั้งเดียวอาจปล่อยผ่าน ได้แต่ถ้าเขาทำซ้ำๆการเผชิญหน้าอย่างสุภาพเป็นทางเลือกที่ดีถ้าเจอคนที่ไม่ฟังเหตุผลการเผชิญหน้าอาจไม่ได้ผลควรถอยออกมาดีกว่า เลือกวิธีตอบสนองที่ให้ผลดีที่สุดกับสถานการณ์แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์นำเรา ข้อ เจ็ด หลีกเลี่ยงหรือลดเวลาที่ต้องอยู่กับพวกเขา หากเป็นไปได้การลดการปฏิสัมพันธ์ กับคนนิสัยแย่เป็นวิธีที่ดีเพราะเราไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับพลังลบตลอดเวลา ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานที่นิสัยแย่ให้หลีกเลี่ยงการสนทนาที่ไม่จำเป็น ถ้าเป็นเพื่อนหรือญาติที่ทำให้เรารู้สึกแย่ตลอดอาจต้องพิจารณาลดความใกล้ชิด เราไม่จำเป็นต้องตัดขาดทุกคนที่นิสัยแย่แต่ควรเลือกว่าจะให้เขามีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากแค่ไหน ข้อ แปด มองหาแง่บวกในสถานการณ์แม้การเจอคนนิสัยแย่จะเป็นเรื่องไม่น่าพอใจ แต่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้เช่นฝึกความอดทน และการควบคุมอารมณ์เรียนรู้วิธีสื่อสาร และตั้งขอบเขตให้ดียิ่งขึ้น เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และใช้เป็นประสบการณ์สำหรับอนาคต บางครั้งคนเหล่านี้อาจเป็นครูที่สอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น และข้อสุดท้ายข้อ เก้า ดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง การรับมือกับคนนิสัยแย่อาจทำให้เราหมดพลัง ควรหาทางเติมพลังให้ตัวเอง เช่น ใช้เวลากับคนที่ให้พลังบวก ออกกำลังกาย ฝึกสมาธิหรือทำสิ่งที่เรารัก เขียนไดอารี่เพื่อระบายความรู้สึก อย่าปล่อยให้พฤติกรรมของคนอื่นมาทำลายสุขภาพจิตของเรา สรุปให้ฟังว่าการรับมือกับคนนิสัยแย่ต้องใช้ความเข้าใจสติและเทคนิคที่เหมาะสมอย่าปล่อยให้พวกเขามากำหนดอารมณ์และความสุขของเราตั้งขอบเขตให้ชัดเจนตอบสนองอย่างชาญฉลาดและดูแลจิตใจของตัวเองให้ดีที่สุด เมื่อเราจัดการกับพวกเขาได้อย่างมีสติชีวิตของเราจะสงบและมีความสุขมากขึ้นการรับมือกับคนนิสัยต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจในตัวบุคคลและเหตุผลที่ทำให้พวกเขามีพฤติกรรมเช่นนั้นการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนในการติดต่อสัมพันธ์จะช่วยลดความเครียดและป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิของกันและกันนอกจากนี้การควบคุมอารมณ์ของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเพราะมันช่วยให้เราตอบสนองอย่างมีสติและหลีกเลี่ยงการตอบโต้ในทางที่ไม่ดีการสื่อสารอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาจะช่วยให้เกิดความเข้าใจที่ดีขึ้นและทำให้การแก้ปัญหาต่างๆเป็นไปอย่างราบรื่นการมองโลกในแง่ดีและปรับทัศนคติให้ยืดหยุ่นคนที่มีนิสัยต่างๆได้ง่ายขึ้นในกรณีที่เราไม่สามารถรับมือได้ด้วยตัวเองการขอคำแนะนำจากคนอื่นก็เป็นทางเลือกที่ดีเพื่อหาวิธีที่เหมาะสมในการจัดการกับคนเหล่านั้น